สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับคุณครูกัสหรือคุณ Nuttawat Laisakorn นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับ คุณครูก็จะมาสอนในเรื่องของทศนิยมกับหน่วยน้ำหนักนะครับ ว่ามันมีความสัมพันธ์กันอย่างไรนะครับ เดี๋ยวก็วันนี้คุณครูก็มีคลิปที่น่าสนใจมาให้นักเรียนดูนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคลิปที่น่าสนใจกันก่อนเลย
สวัสดีครับนักเรียน ในคลิปที่แล้ว เรื่องทศนิยมกับหน่วยความยาว นักเรียนได้เรียนรู้อะไรกันบ้างครับ ใช่แล้วครับ นักเรียนได้เรียนรู้ความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยความยาว กับการเปลี่ยนหน่วยความยาวใช่ไหมครับ สำหรับคลิปนี้นักเรียนจะได้เรียนรู้ในเรื่องทศนิยมกับหน่วยน้ำหนักกันบ้างนะครับ โดยนักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการบอกความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยน้ำหนัก โดยใช้ความรู้เรื่องทศนิยมครับ นักเรียนครับ จากภาพนักเรียนลองบอกครูสิครับว่า เครื่องชั่งบอกน้ำหนักของเด็กคนนี้ เป็นทศนิยมได้เท่าไหร่ครับ ใช่แล้วครับ ได้ 22.4 นะครับ แล้ว 22.4 นี้ ควรมีหน่วยเป็นอะไรครับ ดีมากเลยครับ ควรมีหน่วยเป็นกิโลกรัมนะครับ ครูอยากทราบว่า 22.4 กิโลกรัม คิดเป็นกี่กิโลกรัม กี่กรัม เราลองมาหาคำตอบไปพร้อมๆกันนะครับ 22.4 กิโลกรัม หมายถึง 22 กิโลกรัม กับอีก 0.4 กิโลกรัมครับ ตอนนี้เราทราบแล้วครับว่าคำตอบในส่วนที่เป็นกิโลกรัม คือ 22 กิโลกรัมนั่นเองครับ เหลือเพียงหาว่า 0.4 กิโลกรัม คิดเป็นกี่กรัม ก่อนอื่นเราต้องทราบก่อนว่า 1 กิโลกรัมเท่ากับกี่กรัม ใครทราบบ้างครับ ใช่แล้วครับ 1 กิโลกรัมเท่ากับ 1,000 กรัมนะครับ แล้วครูจะหาอย่างไรครับว่า 0.4 กิโลกรัม คิดเป็นกี่กรัม ใช่แล้วครับ สามารถหาได้โดยนำ 0.4 ไปคูณกับ 1,000 นั่นเองครับ เนื่องจากเป็นการเปลี่ยนหน่วยจากหน่วยใหญ่เป็นหน่วยย่อยนะครับ 0.4 คูณ 1,000 ได้ผลคูณเป็นเท่าไหร่ครับ ใช่แล้วครับ ได้ผลคูณเป็น 400 นะครับ ดังนั้น 0.4 กิโลกรัม เท่ากับ 400 กรัมครับ แสดงว่า 22.4 กิโลกรัม คิดเป็น 22 กิโลกรัม 400 กรัมนั่นเองครับ มาดูตัวอย่างต่อไปกันเลยนะครับ บริษัทแห่งหนึ่งส่งออกสินค้ามีน้ำหนักเฉลี่ยปีละ 3.75 ตัน ครูอยากทราบว่า 3.75 ตัน คิดเป็นกี่ตัน กี่กิโลกรัมครับ ก่อนอื่นครูต้องทราบอะไรก่อนครับ ใช่แล้วครับ ครูต้องทราบว่า 1 ตันเท่ากับกี่กิโลกรัมใช่ไหมครับ ไหนใครทราบบ้างครับ ใช่แล้วครับ 1 ตันเท่ากับ 1,000 กิโลกรัม แล้วครูต้องทำอย่างไรต่อล่ะครับ ครูก็ต้องพิจารณาว่า 3.75 ตัน หมายถึง 3 ตัน กับอีก 0.75 ตันครับ ครูต้องนำ 0.75 ตัน มาคิดเป็นกิโลกรัมใช่ไหมครับ มีวิธีคิดอย่างไรครับ ใช่แล้วครับ นำ 0.75 คูณกับ 1,000 นะครับ เนื่องจากเป็นการเปลี่ยนหน่วยจากหน่วยใหญ่เป็นหน่วยย่อยครับ 0.75 คูณ 1,000 หาผลคูณได้อย่างไรครับ ใช่แล้วครับ นักเรียนอาจหาผลคูณได้โดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างทศนิยมกับเศษส่วนนะครับ หรือนักเรียนอาจได้ผลคูณมาจากการเลื่อนจุดทศนิยมไปทางขวา 3 ตำแหน่งนั่นเองครับ ได้ผลคูณเป็นเท่าไหร่ครับ ใช่แล้วครับ ได้ผลคูณเป็น 750.00 หรือ 750 กิโลกรัมครับ แสดงว่า 3.75 ตัน คิดเป็น 3 ตัน 750 กิโลกรัมครับ ต่อไปถ้าครูอยากทราบว่า 3.75 ตัน คิดเป็นกี่กิโลกรัมนะครับ จะมีวิธีคิดอย่างไร ใช่แล้วครับ ใช้การคูณเช่นเดิมนะครับ เพราะเป็นการเปลี่ยนจากหน่วยใหญ่เป็นหน่วยย่อยครับ นั่นคือนำ 3.75 คูณกับ 1,000 นะครับ ได้ผลคูณเป็นเท่าไหร่ครับ เก่งมากครับ ได้ผลคูณเป็น 3,750 กิโลกรัมนะครับ ตัวอย่างต่อไปนะครับ เนื้อไก่ 1 กิโลกรัม 600 กรัม คิดเป็นกี่กิโลกรัมครับ นักเรียนลองสังเกตสิครับว่าตัวอย่างนี้แตกต่างอย่างไรจากตัวอย่างก่อนหน้านี้ครับ ใช่แล้วครับ ตัวอย่างนี้มีการเปลี่ยนจากหน่วยย่อยเป็นหน่วยใหญ่นะครับ ลองบอกครูสิครับว่าเราจะหาคำตอบได้อย่างไรครับ ใช่แล้วครับ เราต้องเปลี่ยน 600 กรัมเป็นกิโลกรัมก่อนนะครับ แล้วจึงนำไปรวมกับ 1 กิโลกรัมครับ ก่อนอื่นเราต้องทราบอะไรครับ เช่นเดิมเลยนะครับ เราต้องทราบก่อนว่า 1 กิโลกรัมเท่ากับกี่กรัมครับ ใช่แล้วครับ เราทราบแล้วนะครับว่า 1 กิโลกรัมเท่ากับ 1,000 กรัม ดังนั้นเราสามารถหาคำตอบได้เลยนะครับ 1 กิโลกรัมเท่ากับ 1,000 กรัม แสดงว่าทุกๆ 1,000 กรัม คิดเป็น 1 กิโลกรัมครับ ดังนั้น 600 กรัม คิดเป็นกิโลกรัมต้องนำไปหารด้วย 1,000 นะครับ หรือนักเรียนอาจจะคิดว่าเป็นการเปลี่ยนจากหน่วยย่อยเป็นหน่วยใหญ่ จึงใช้วิธีการหารก็ได้นะครับ ได้ผลหารเป็นเท่าไหร่ครับ ใช่แล้วครับ ได้ผลหารเป็น 0.6 กิโลกรัมนั่นเองครับ ดังนั้นเราจะได้ว่า 1 กิโลกรัม 600 กรัม คิดเป็น 1 บวก 0.6 เท่ากับ 1.6 กิโลกรัมครับ ข้อนี้จึงได้คำตอบเป็น 1.6 กิโลกรัมครับ ตัวอย่างต่อไปนะครับสวนมะพร้าวแห่งหนึ่งเก็บมะพร้าวขายได้ปีละ 2,850 กิโลกรัม คิดเป็นกี่ตัน นักเรียนครับ 1 ตันเท่ากับกี่กิโลกรัมครับ ใช่แล้วครับ 1 ตันเท่ากับ 1,000 กิโลกรัมนั่นเอง แสดงว่าทุกๆ 1,000 กิโลกรัม คิดเป็น 1 ตันนะครับ ดังนั้นถ้าเราจะหาว่า 2,850 กิโลกรัม คิดเป็นกี่ตัน จะมีวิธีคิดอย่างไรครับ ใช่แล้วครับ ต้องนำ 2,850 มาหารด้วย 1,000 นะครับ นักเรียนลองหาผลหารด้วยตนเองก่อน แล้วเดี๋ยวครูจะเฉลยผลหารนะครับ หาผลหารได้อย่างไรครับ ใช่แล้วครับ นักเรียนอาจหาผลหารโดยวิธีตั้งหารนะครับ หรืออาจได้ผลหารมาจากการเลื่อนจุดทศนิยมไปทางซ้าย 3 ตำแหน่งครับ เฉลยนะครับ ได้ผลหารเป็น 2.850 ตันครับ หรือ 2.85 ตันนั่นเองครับ ตัวอย่างต่อไปนักเรียนจะได้รู้จักกับหน่วยน้ำหนักที่ใช้บอกน้ำหนักของสิ่งของที่มีขนาดเล็กและมีน้ำหนักน้อยนะครับ นั่นก็คือมิลลิกรัมครับ ตัวอย่างนี้มีอยู่ว่า ยาแก้ปวด 1 เม็ด มีส่วนผสมของพาราเซตามอล 500 มิลลิกรัม คิดเป็นกี่กรัมครับ ในหน่วยนี้นะครับ นักเรียนบางคนอาจจะยังไม่คุ้นเคย ดังนั้นเราต้องทราบก่อนครับว่า 1 กรัมเท่ากับกี่มิลลิกรัมครับ ซึ่ง 1 กรัมเท่ากับ 1,000 มิลลิกรัมนั่นเองครับ แล้วแบบนี้เราจะหาคำตอบได้อย่างไรครับ ใช่แล้วครับ นักเรียนจะเห็นว่าเป็นการเปลี่ยนจากหน่วยย่อยเป็นหน่วยใหญ่นะครับ ดังนั้นเราหาคำตอบได้โดยใช้วิธีการหารครับ นั่นก็คือนำ 500 หารด้วย 1,000 ครับ ได้ผลหารเป็นเท่าไหร่ครับ ใช่แล้วครับนักเรียนได้ผลหารเป็น 0.500 กรัม หรือ 0.5 กรัมนั่นเองครับ ต่อไปทวนและสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้ในคลิปนี้กันนะครับ เริ่มจากทบทวนความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยน้ำหนักครับ 1 กรัมเท่ากับกี่มิลลิกรัมครับ ใช่แล้วครับ เท่ากับ 1,000 มิลลิกรัมนะครับ 1 กิโลกรัมเท่ากับกี่กรัมครับ เท่ากับ 1,000 กรัมนะครับ และสุดท้าย 1 ตันเท่ากับกี่กิโลกรัมครับ ใช่แล้วครับ เท่ากับ 1,000 กิโลกรัมอีกเช่นกันนะครับ ต่อไปเราจะสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้ในคลิปนี้กันนะครับ การเปลี่ยนหน่วยน้ำหนักจากหน่วยใหญ่ที่อยู่ในรูปทศนิยมเป็นหน่วยย่อย อาจทำได้โดยใช้การคูณครับ และการเปลี่ยนหน่วยน้ำหนักจากหน่วยย่อยเป็นหน่วยใหญ่ อาจทำได้โดยใช้การหารนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ
เป็นไงกันบ้างครับ หลังจากที่เรียนดูคลิปวิดีโอที่น่าสนใจแล้วมีความเข้าใจมากน้อยหนักขนาดไหนครับสำหรับวันนี้นะครับคุณครูก็ขอฝากแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนนะครับในหน้า 108 จำนวน 4 ข้อที่อยู่ด้านล่างนะครับ ก็ให้เรียนทำลงในสมุดให้เรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย